มีเพื่อนๆบางคนนะครับ สอบถามผมนะครับว่าต้องการจะตรวจเช็คน้ำบ้าง แบตเตอรี่บ้างอะไรบ้างที่หน้ารถบ้าง แต่ว่า มันเปิดฝากระโปรงตรงไหน ยังเปิดไม่เป็นบางคนไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูวิธีการเปิดฝากระโปรงว่ามันเปิดยังไงและดึงยังไง ไปดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ หรือว่าบริเวณของคนขับรถนะครับ ซึ่งรถเก๋งนะครับ หรือว่ารถยนต์ส่วนใหม่นั้นนะครับ เกือบจะทุกรุ่นเลยก็ว่าได้จะอยู่บริเวณ ด้านขวาของคนขับนะครับ อันนี้คือพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ด้านขวาคนขับก็ด้านนี้ครับ อยู่บริเวณคอนโซลด้านล่างบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อ้าวของผม หักไปแล้วต้องใส่ แฟนผมดึงหักแน่เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปของตัวรถยนต์นะครับ แล้วก็เป็นรูปของฝากระโปรงหน้าเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีรูปเป็นฝากระโปรง หน้าแล้วก็จะเป็นตัวดึงฝาน้ำมันครับอยู่บริเวณนี้ครับ จะไม่มีอะไรแตกต่างมาก สัญลักษณ์ง่ายๆก็คือ จะเป็นรูปฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ อันนี้คือของรถทั่วไปนะครับ แต่ถ้าบางรุ่นนะครับ อย่างของผมนะครับ ก็จะมีตัวดึงน้ำมันอยู่ด้านข้างแบบนี้ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เป็นตัวดึงฝาน้ำมันนะฮะและตอนนี้เป็นดึงกระโปรงฝาท้าย ของด้านหน้าก็จะเป็น ตัวฝา กระโปรงเปิดอยู่ด้านหน้าครับในลักษณะนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดึงดูกัน สมมุตินะครับว่า ผม มีตัวดึงตรงนี้นะผมก็ดึงนะแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ จะได้ยินเสียง หลังจากที่เราดึงฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ทำการเปิดฝากระโปรงหน้า เดี๋ยววิธีการเปิดนั้นเนี่ยผมจะบอกอีกทีครับว่าเราจะดูยังไงเปิดยังไง ไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปดูหน้ารถครับที่เราเปิดฝากระโปรงไว้ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับไอตัวเขาเรียกว่าตัว สลักเปิดครับจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับตัวโลโก้ทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพก็แล้วแต่ครับ ให้เราจำไว้ว่า เมื่อ ยี่ห้อหรือโลโก้อยู่ที่แถวนี้นะครับ แล้วก็นำมือครับสอดเข้าไป แบบนี้ นะฮะ นี่เจอแล้วอยู่บริเวณนี้ครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วเราก็ทำการแตะนิดเดียวครับ แล้วก็ทำการยกอันนี้ผมขออภัยครับเพราะว่าผมใช้มือเดียวอาจจะยกยากหน่อยนี่แตะครับแล้วก็ยก นี่ครับ ยกขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการ หารูค้ำยันนะครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งครับ นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นก้านนะครับแล้วก็ค้ำบริเวณนี้ครับเดี๋ยวเผอิญว่าผม มือเดียวเดี๋ยวใช้หัวก่อน นี่ครับ แล้วก็สอด ไว้บริเวณนี้นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะมีสัญลักษณ์บอกอาจจะเป็นลูกศรบ้างอะไรบ้างนะครับแต่นี้ผมมือเดียวสักครู่นะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ครับ นี่ฮะ ตัวที่เราต้องมาแตะตรงนี้ ซึ่งตำแหน่งหรือว่าลักษณะเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพครับเราคือเมื่อเราดึงฝากระโปรงจากด้านหน้าด้านในรถแล้วครับ สลักตรงนี้มันก็จะ กระเดื่องตรงนี้มันจะปลดล็อกให้ ฝาโปรงเราเพเยอขึ้นมาเหมือนดังในคลิปนะฮะปุ๊บเสร็จแล้วเราก็มาทำการแตะตรงนี้เพื่อเป็นการปลดล็อกมันนะแล้วเราก็ยกขึ้น นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ